เอาละครับผมทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เราก็อยู่กับคนที่เราเข้ามาเจอแล้วเขารู้จักเรานะเลยถือโอกาสถ่ายกันเลยแล้วกันนะครับผม เอาเลยครับผมรถที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับผมก็คือคันนี้เลยนะครับผมเป็น Acura นะครับผม Acura NSX นะครับผมเป็นของแบรนด์ Honda นะครับผมนี่ก็คันนี้นะผมสามารถเปิดไฟได้ด้วยนะฮะโดยการกดตัว L แล้วนี่เป็นไฟ pop up นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคภายนอกกันก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจอดรถแป๊บแล้วกันเฮ้ยลืมเปิดเสียง <laughs> ลืมเปิดเสียงว่าแต่โอเคอุ้ยลิขสิทธิ์ปะเนี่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 ย ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ off off เอามันก็ off มันก็ปิดอยู่ไม่เป็นไรช่างมันติดช่างมาละจังหวะเนี้ย โอเค โอ้โหเพลงเองก็ดังเกินเพื่อน โอ้ผมว่าซื้อคันนี้ไม่เอาละ <laughs> ขี้เกียจเก็บนะอีก500,000นะครับผม อีก500,000เนี่ยตัว110ปี anniversary อ่ะNSX ใช่ไหมครับผม NSX นี่นะฮะ Acura NSX NXS NXS โอเคครับผมคันนี้ top speed นะฮะอยู่ที่260กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมความเร็ว0ถึง100อยู่ที่50ความเร็ว0ถึง100อยู่ที่ 5.4 วินาทีนะครับผม handling 30% นะครับก็ถือว่าช้ามากนะครับผม ผมกะจะซื้อมาจอดอยู่แล้วนะผมไม่ได้กะมา <laughs> แบบว่าเอามาคงมาแข่งนะครับ เพราะว่าการแข่งอ่ะ มันพวกรถพวกนี้มันสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคันเนี้ย การล่ำลือของมันก็คือเดี๋ยวโดนปล้นซะแล้วเอ้ยเอามา เอามา <laughs> เรียกใหม่ก็ได้ พวกรถคันนี้การล่ำลือของมันก็คือเป็น หนึ่งใน King JDM นะครับหนึ่งใน 4 King JDM 4 King JDM ก็คือมีอยู่4คันนะครับผมตามชื่อคำว่าเลข4เลยครับก็คือมี RX-7 อันนี้ผมเก็บไม่ทันนะครับผมในเกมมันเอาออกไปหมดแล้ว แล้วก็เป็น Toyota Supra นะครับผมแล้วคันที่3ก็เป็น Skyline นะครับผม R32 33 34 นะฮะแล้วก็คันสุดท้ายนะผมเป็นคันนี้เลยนะครับผม NSX แล้วก็ภายใน4คันนี้ผมชอบคันนี้มากที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันแบบดูรูปทรงมันผมว่ามันโฉบเฉี่ยวมากนะผมในยุคนั้นอะเลขฉายาหนึ่งก็คือเป็น Ferrari Japan นะครับก็คือ Ferrari แบบญี่ปุ่นนะ <laughs> เป็น Ferrari ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมไม่ใช่อิตาลีนะฮะ โอเคเราจะมาแข่งไหมแข่งแบบไม่แต่งไหมแต่ผมว่ามันช้าอยู่แล้วอะ เราเน้นเท่ดีกว่าเราแต่งเลยดีกว่านะแล้วเราค่อยไปแข่งทีเดียวนะผมรอบนี้โอเคเรามาจัดที่ transmission นะผมลองดูเป็น low โอเคสวยงามดูดิทุกคนมันสวยนะผมขอเปิด pop up แล้วกันนะ แบบของจริงคือสวยมากแต่ผมก็ไม่เห็นคันจริงหรอกนะแต่ถ้าได้เห็นก็คือโคตรจะบุญตานะบอกเลย supercharge นะฮะเราใส่สุดเลยนะผมเพราะว่าเราจะทำการ test ทีเดียวแล้วนะครับคันเนี้ย คันไหนจะช้าเรา test ทีเดียวเลย <laughs> ผู้ข้อดีของรถพวกนี้แต่งถูกนะครับ แต่งถูกแล้วก็เท่ คือทุกคนต้องมองให้มันซึมซับนะครับ นี่ผมบังคับนะหยอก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  โอเค สีนะครับผม สีผมว่าสีแดงก็ดีนะฮะ แต่ว่าจะเอาเป็น เดี๋ยวลองเป็นสีเหลือง สีเหลือง NSX ก็โหดอยู่ สีเหลือง NSX ก็โอเค เดี๋ยวผมขอตอบน้องเขาก่อนนะ โอเคนะ เรามาต่อกันนะครับผม เมื่อกี้น้องมาขอยืมรถนะผมน้อง โอเค ผมว่าเป็นสีเหลืองอะเท่นะ เดี๋ยวผมเทียบรูปให้ดูนะครับผมว่าของจริงเป็นยังไง ดู เป็นไงฮะ แบบมันสวยอะมันวู้ ไม่เหลืองก็แดงเนี่ย แดงก็ชอบนะครับบอกเลย เหลืองก็แดงอะ NSX ต้องสองสีนี้เท่านั้น หรือไม่ก็ขาวนะครับผม ขาว ขาวแบบไทอาร์ไทอาร์เออ ล้อ ถ้าเป็นล้อขาวล่ะ เฮ้ย เฟี้ยว <gasps> เริ่มจะเฟี้ยวขนาดนี้ โอเค ไปต่อ ล้อไม่เปลี่ยนนะครับผม คงความเป็นoriginal นะฮะ คาลิเปอร์ ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้ว ว่าผมจะปรับเป็นสีอะไร <laughs> โอเค ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไฟหน้าเป็นแบบ สีขาวแล้วไม่อยากเปลี่ยนเยอะนะ โอเค ข้างในนะครับผม ข้างในแดง โอ้โห โคตรสุดจัดนะครับ ไม่แรปนะฮะ ป้ายทะเบียน NeFlipz บาย Police Mode ไม่ต้องยุ่งกับมัน โอเค นี่นะผมก็แต่งเสร็จแล้วนะ คันนี้ไม่สามารถแต่ง part ภายนอกได้นะผมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห แค่ความแบบความสวยก็กินขาดแล้ว เดี๋ยวมี meeting JDM นะทุกคนซื้อมาจอดกันได้นะครับ meeting JDM <laughs> ซื้อมาจอดได้นะ ผมบอกเลย ใครจอดนี่ได้รับการยกนิ้วจากผมไปแล้วหนึ่ง <laughs> มันเป็นรถที่ผมแบบชอบมากๆอ่ะในชีวิตจริง ก็คือราคามันขึ้นแบบเป็น10 ล้านแล้วครับ ขั้นต่ำตอนเนี้ย คันเนี้ย เห็นอย่างนี้นี่เป็น10 ล้านนะครับผม คือรูปทรงมันดูแบบล้ำยุคอยู่ตลอดเวลา ขนาดมันผ่านมาเป็น10 ปีแล้วอ่ะ NSX อ่ะ โอเคผมและนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะผมที่ผมต้องถ่ายแก้นะครับ เนื่องจากแต่งผิดนะฮะ ผมไปใส่เป็น supercharge นะครับผมก็ ก็แค่เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยนเป็น twin turbo นะผม แต่ว่าผมเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ ตอนแรกผมใส่เป็น supercharge นะครับผมก็คือเสียตังค์ฟรี อันนี้มันดีกว่านะฮะ <laughs> โอเคเราดูภายนอกไปแล้วใช่ไหมครับ น่าจะใช่แหละก็รูปทรงโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ NSX นะครับผม มาเราจะไปลองแข่งแบบว่า drag race กันก่อนดีกว่านะครับ แต่ใครซื้อคันนี้มามันก็อย่างว่านะไม่มีใครเอามาแข่งอยู่แล้วนะ น่าจะเอามาจอดโชว์กันแหละ แต่ว่าผมจะแข่งให้ดูนะครับว่ามันได้กี่วินะฮะ โอเคครับผมมาแล้วฮะ เราได้แข่งกับ Ford GT นะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้กี่วินะ NSX ผมบอกเลย NSX นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในรถ JDM นะ ที่ผมแบบว่าใฝ่ฝันแล้วชื่นชอบนะแต่ว่าราคานี่พุ่งพุ่งมากบอกเลยโอเค 8.4 นะฮะอันนี้ได้เท่าไหร่เรา ไม่เอาผลมันอยู่แล้วนะ <laughs> เราแค่อยากแข่งให้ดูเฉยๆมันรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่เร็วนะฮะคือซื้อมานี่เพราะความสวยล้วนๆนะมาไฮเวย์ โอเคมาแล้วนะผมไฮเวย์นะฮะ โอเค let's go ไปแล้วนะฮะผมมาโหบุกติฟอร์ด GT นะครับผมเรา ไม่มีอะไรไปสู้เขาเลยนะครับคันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรไปสู้เลยนะฮะ เฮ้ย NSX นี่ราคาพุ่งไปถึง10ล้านบวกนะฮะตอนนี้ แล้วก็ในส่วนตัวผมนะครับผม ชอบสีเหลืองกับสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับใน NSX ที่สุดละ คือมันไอ้นี่ที่สุดแล้วมันสวยที่สุดถ้าเป็นสีอื่นมันจะดูแบบไม่สวยเท่าไหร่นะ อันนี้ส่วนตัวนะใครแบบคิดเห็นไงก็ได้หมดเลยนะฮะ แต่ผมคิดว่าเหลืองแดงขาวเนี่ย คือสุดละของ NSX ก็คือแบบไม่มีสีไหนเทียบได้หรืออีกสีหนึ่งก็อาจเป็นสีดำก็ได้สี basic สีดำ เนี่ยก็ประมาณเนี้ย40 กว่าวิเลยอะเมื่อกี้ <laughs> 40 กว่าวิโอ้โหช้ามาก คงไม่ต้อง test ไอ circuit ให้ดูมั้งเนี่ยคันเนี้ยมันก็ประมาณนี้ NSX จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับไฟ pop up เนี่ยครับกด L นะฮะเปิดไฟ pop up ได้นะผม ก็ใครที่ขอรถแพงๆมาอย่าพึ่งนะผมขอเก็บตังค์ก่อนซึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยนะ ก็ต้องดูรถถูกๆไปก่อนนะผมขอฟาร์มตังค์แป๊บ โอเคก็ NSX นะผมมีประมาณนี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารอลุ้นกันนะผมว่าจะเป็นรถอะไรนะอาจจะเป็นรถที่อัปเดตมาใหม่ก็ได้นะ ก็ ที่คิดไว้ก็เป็น Rolls Royce นะครับ Cullinan นะคันใหม่นะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
27 heartbeat.